เอาแม่เปิดขายอยู่แค่ สองเก้าเก้า เองเหรอคะเนี่ยอ่าสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry เก้าเก้าเก้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้กลับมาพบกับการรีวิว skin ของลูเมีย skin ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือ skin อิลูเมียดอกบัวคู่ โอ้โหอีซินดี้มึงช้ามากค่ะ คนอื่นเขาลงกันไปเป็นวันแล้วทำไมเพิ่งมาลงวันนี้ คือด้วยความที่ว่าน้องเปิดขายการันตีอยู่ที่ สองเก้าเก้า ปอง เห็นที่ว่าถ้ากดซื้อมารีวิวเลยมันอาจจะดูง่ายไป ก็เลยขอเปิดกล่องแบบเก๋ไก่นะคะ ไปค่ะกล่องละห้าปองอึ๊บโอเคค่ะเพชรแดงกันให้รึมนะคะณจุดนี้แต่ว่า who cares ไม่มีใครแคร์ทั้งนั้นนะคะเพราะว่าพวกเราอ่ะมันเกิดมาพร้อมกับการเสี่ยงดวงนะคะประหนึ่งว่าคาบกระบอก ซี เอ็ม ซี ออกมาจากท้องแม่ แต่คราวนี้แหละซินดี้ว่าได้แน่นี่ดูแอนิเมชันมันเหมือนว่าจะโหลดอะไรบางอย่างโอเคค่ะโหลดเพชรแดงชามแล้วก็ยังคงแกะกล่องกันต่อไปนะคะประหนึ่งว่ามีคูปองเยอะแยะมากมาย <laughs> ก็คือว่า ไอ ดี พี่นวลไงค่ะแต่ก็นะเพิ่มความเร้าใจของคลิปนี้อ่ะเออสีสันนะเนาะแถมถือว่าเป็นการวัดดวงส่งท้ายปีนะคะ ว่าคุณเนี่ยได้ใช้แต้มบุญไปหมดแล้วหรือยังแต่เห็นทีว่าจะหมดบอแบเลยนะคะ ไปค่ะสามสิบกล่องสุดท้ายถ้าไม่ได้ไม่เอาแล้ว เพราะว่าซินดี้หมดมาเป็นพันปองแล้วทุกคนปุ๊บโอเคค่ะลอด skin ราคาแค่สองเก้าเก้าไปหาทำกดกล่องเป็นพันปองนะคะเออให้มันได้อย่างนี้สิเอามาแล้วเรียบร้อยนะคะ skin น้องอิลูเมียดอกบัวคือ วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะคะ โอ้ไม่ได้เล่นตัวนี้นานมาก บอกเลยว่าคลิปวันนี้เนี่ยซูแสบปากมากๆแน่นอนค่ะ ถ้าอยากรับชมกันนะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งทีนะคะ ครีครีเอาไปตั้งเป็นรูปหน้าปกแบบหนึ่งนะคะ เอาจริง artwork เนี่ยแอบสวยมากฉันชอบสุดๆก็นะคะใครอยากได้ลูเมียน่ะตอนนี้นั่งเปิดขายอยู่นะ ไปเติมเกมกับ Richman Shop แล้วไปเจิมซะให้มันจบจบ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม อาร์ โอ วี บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เมื่อฝั่งตรงข้ามหยิบรวมสุดโหดประจำ meta อย่างพี่แกรกมา อีซินดี้ก็หยิบตัวที่แพ้ทางชิบหายไปเลยสิคะไปค่ะลูเมียดอกบัวคู่ ก็คือความอยากจะรีวิว skin ใดๆนะคะ รู้ว่าตัวแพ้แต่ก็ต้องจำใจหยิบมาเพราะว่าอะไร เพราะกว่าที่ซินดี้จะได้เล่น mage เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าตบตีกับเพื่อนในทีมกันช่ำตาเนี้ยขำมาก คือแบบว่าอืมนะ ความดื้อดึงจะเล่นตัวแพ้ทางมันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูความวินาศสันตโลในเกมนี้แล้วกันนะคะ ไปเลยค่ะ let's go
You are on the red team.
อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ คือต้องขออภัยจริงๆที่คลิปนี้อาจจะเสียงแป่นๆนะคะ เพราะว่าก่อนที่ซินดี้จะมาทำคลิปน่ะซินดี้ไปกินไอติมของมี่จั่วมานะคะ น่าจะได้รับบทลงโทษที่สนับสนุนไอติมคนจีนนะคะ ใช่ค่ะฟ้าก็เลยลงโทษ แล้วดูจาก minimap ไวโอคือเล่นสูงมาก และใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาจะสองนาทีละ และพวกซินดี้ก็ยกแก๊งมาล้อมหน้าล้อมหลังแบบนี้ feel ชะนีจะตบกันหลังโรงเรียนสุดๆ ก็เลยส่งผลให้ไวโอเลตเข้าป้อมไม่ได้นะคะ ไปคุยกับรากมะม่วงซะอะตอนนี้ก็ยังเลิศเลิศเชิดเชิดกันได้อยู่นะคะ ไม่มีอะไรแต่หลังจากนี้ไปล่ะจะไรแน่นอน เมื่อซินดี้ที่กำลังเคลียร์กลางอยู่คนเดียวโดยมีพี่เทนกำลังจะวิ่งขึ้นไปเลนบนแต่ว่าพี่เทนดันไปปักกับไวโอเลตพอดีเลยรู้สึกหมั่นเคี้ยวมั้งก็เลยเข้าไปงัดเสิร์ฟให้เลยแบบว่า mage กับ carry ไม่อยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็ใช่ค่ะพี่เทนก็เลยโดนฝั่งตรงข้ามรุมตีเสียเลือดเสียเนื้อกันไป แล้วพอซินดี้กำลังจะไปถึงปุ๊บโอเคค่ะพี่เทนเราก็ล้มลงไปละแล้วสิ่งที่ทำให้ซินดี้ประหลาดใจดอกที่สองก็คือว่า roam เราล้มไปแล้วแต่ carry เรายังสู้อยู่ทั้งที่ที่เป็นตัว late game ซินดี้ที่ตั้งใจจะไปเคลียร์กลางก็ต้องวนรถกลับมารับบนก่อนแล้วก็เรียบร้อยค่ะโดนดึงไปด้วยเลยอืมไปหวั่นจ้าแล้วคือ ไวโอ triple kill ไปแล้วเกิดไหมล่ะเกิดสิอ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่ตัวมือหน่อยซินดี้ก็มาเคลียร์กลางเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าซินดี้กด ulti ไปแล้วมันไปลงหัวเตียวเส้นพอดีพี่ roam เราหมั่นเคี้ยวไงก็เลยพุ่งเข้าไปจะไปดันแต่ว่าเรียบร้อยค่ะโดนดูดเข้าให้จบจับซินดี้ก็พยายามจะช่วยนะคะแต่ว่าช่วยไม่ทันแล้วก็โดนดึงไปด้วยโอเครอดมันรอดมาตลอดบางทีเราก็ต้องยอมปล่อยให้เพื่อนๆเราตุยกันไปบ้างนะคะซินดี้สงสารคนตายเลยค่ะแฮร์รี่เออดัมเบิลดอร์ได้กล่าวไว้แล้วไปไปมาๆเลนกลางของซินดี้ก็กลายเป็นเลนพี่ชายไปแล้วค่ะ bro ใช่ส่วนแม่นางดอกบัวคู่อย่างซินดี้ก็พยายามจะดับมั่นไวโออยู่นะคะก็ฟิกเข้าไปยัดเลยค่ะสะบัดแป้งแล้วคีรวยหัวค่าก็พยายามฟาดฟันกันมาได้นะคะเออแต่ว่าลิกเตอร์ดันรอดออกไปได้แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่ตัวมือหน่อยเพราะว่าเราเล่นแบบสบายใจแล้วความดันทุรังหยิบตัวแพ้ทางมาเล่นนั้นต้องใช้งานได้จริงค่ะเมื่อกระโปรงพันขานะคะทอดน่องไม่ทันก็เลยโดนพี่แก๊กเนี่ยดึงเข้าไปแต่โชคดีที่พี่เทนชะล้างให้นะคะก็เลยสะบัดบ๊อบออกมาแบบสวยงามแล้วช็อตเนี้ยซินดี้คีรากับแพนด้าเนี่ยก็ดักกันอยู่เลนบนแล้วทีนี้แพนด้าที่เห็นเหยื่อเดินมาก็ไม่รอช้าวิ่งเข้าไป flicker ย่ำกำแมมตามต่อด้วยคีราซินดี้ก็เข้าไปผสมท่าแต่ว่าเอาแก๊กก็คือจะดึงดูดให้ได้เลยดีคือจะไงมันยังไงจากนั้นพี่ริกเตอร์และเพื่อนๆฝั่งนู้นเขาก็มากันอ่าเรียบร้อยค่ะเชนโดทันเดอร์เบิร์ดคือเบิร์ดบัตวิดมีนะคะเกิดแต่กับกรือแล้วนู่นพี่เทนเข้าไปถ่ายเอ็กคาลิเบอร์ซับโอ้โหเรียบร้อยคือ solo queue อะแปนแปนแปนแล้วเป็นบ้าอะไรไม่รู้เล่นลูเมียทีไรก็จะมีความใจบุญแบบว่า in character มั้งคะล่าสุดพี่แพนด้าเนี่ยจะเข้าไปล้วงไวโอเลตไวโอกีไงอะซินดี้ก็จะมาช่วยนะคะแต่ว่าใช่ค่ะโดนพี่แก๊กดึงแล้วก็โดดอีกแล้วเออรอดคือกำหมัดกับแก๊กมากค่ะตาเนี้ยอืมอย่าหาทำนะคะเอาตัวแพ้ทางมาเล่นน่ะแต่จำไว้ได้เลยนะคะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ได้ขาลงตลอดเวลาค่ะฝนไม่ได้ตกตลอดเวลาฉันใดดาวของ อาร์ วี ก็ไม่ได้ตกตลอดเวลาฉันนั้นแล้วมันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะถึงเวลาที่อิลูเมียจะต้องพลิกเกมไปเลยค่ะติลงหัวห้าเฮ้ยเฮ้ยเหลือคนละขีดสองขีดยังไงพี่เก็บงานโอ้โหนี่บอกเลยแพนด้าหวานเจี๊ยบเรียบร้อยจะไงจะไงเก็บหมดไหมโอ้โหคือลูเมียทำมาให้หมดแล้วค่ะเห็นป้าพี่คีรวยหัวค่ายังบอกว่าสวยสวยแล้วไฟนี้เราก็เก็บมาได้สามคนนะคะฝั่งนู้นเหลือกันแค่สองจะไงล่ะจบได้เลยป้าจบได้เลยเฮ้อถึงแม้ว่าซินดี้จะโดนดึงทั้งเกมนะคะแต่ว่าในตาสุดท้ายเนี่ยก็ขอทำประโยชน์ให้กับสังคมบ้างละกันเนาะรู้สึกดีใจมากนะคะเหมือนแบบทำความดีเพื่อสังคมอ่ะสมุดจดบันทึกความดีประจำวันอยู่ไหนวะจะจดเอาไปส่งครูฝ่ายปกครองนะคะจะได้เพิ่มคะแนนจิตวิสัยเย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบตัวแพ้ทาง คือในเกมนี้บอกเลยนะคะว่าแค่ออเดิร์ฟทุกคนว่าม่วนว่า joy แล้วใช่ไหมคะไปค่ะเดี๋ยวไปดูตาหน้ากันเลยนะคะบอกเลยประทับใจสุดแล้วในที่สุดพระเจ้าก็มองเห็นถึงความดีความงามของซินดี้ใช่ไหมคะนี่ค่ะได้อันดับที่สองไปเลยพร้อมกับเหรียญเงินเอาไว้อมเล่นซึ่งในเกมนี้ก็ต้องยกความดีความงามให้กับพี่เทนนะคะจ้างลอยเล่นล้านสุดๆนะคะเออเล่นทุกเล่นทุกวินาทีเอางี้ดีกว่าพี่เทนอะจังหวะไหนที่เพื่อนไม่อยู่ก็จะเล่นนะคะเออเอาเด้แต่คนที่น่าจะกำหมัดที่สุดน่าจะเป็นไวโอเลตฝั่งตรงข้ามนะคะ ยิงฉ่ำเลยค่ะ แต่สุดท้ายก็แพ้อ่ะไปดูกันตาที่สองเลยค่ะแม่ไป let's go แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนรู้ว่าจะเล่นลูเมียนะคะ เลยหยิบยุ้ยมาเลยแบบว่า อืมแต่วันนี้ขออนุญาตหน้าด้านหน้าทนนิดนึงแล้วกันนะคะ คือจะรีวิว skin ค่ะ ขออนุญาตฝืนนะคะ เอาตัวแพ้มาอีกแล้ว โอ้โห คนดูกำหมัดละ เออ มีคิกซิตตามมาอีก แต่คราวนี้ฉันจะไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปนะคะ คุกเข่าแล้วกราบแล้วให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณพี่จะได้เจอลูเมีย assassin นะคะไปล้อมรอ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ ในตอนนี้คู่กลางของเราจะเป็นต้นไม้นะคะ แล้วก็ลูเมียซึ่งต้นไม้ก็แวะไปเยี่ยวเลนบนนะคะ เหลือแต่ซินดี้เคลียร์กลางคนเดียวขอบคุณค่ะ ตามจันดานช่องนี้นะคะ ชอบตัดมาที่สองนาทีอยู่แล้วค่ะ ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่า fight นี้อ่ะซินดี้ก็สะบัดบ๊อบทำต้มอึ่งมาได้หนึ่งตัวไง แล้วฮายาฝั่งตรงข้ามก็พยายามเอื้อมมือมารามอ้อยที่เลือดเหลือเท่าจุลินทรีย์แต่เหมือนว่าจะโดนผีผลักนะคะ ก็เลยได้อีกหนึ่ง kill มาแบบงงๆ จากนั้นพวกเราก็เลยลุมตีมังกรตรงนี้กันได้นะคะ เพราะว่าเอรันดอร์เพิ่งเกิดมาไม่ทันค่ะแบร่แล้วดูจาก minimap ก็คือว่าพี่กบเนี่ยเขาจะเข้ามารวบไงแต่ว่าเหมือนมาคนเดียวนะคะ ไม่มีใครเลยค่ะซินดี้เปิด map เช็คดูเนี่ยค่ะ มาคนเดียวก็กลับคนเดียวนะคะ bye แล้วแบบว่าช็อตเนี้ยซินดี้ยืนกับเอลสูที่เหลือเลือดขีดเดียวไม่ยอมกลับบ้านนะคะ แต่มีความพยายามที่อยากจะซูมมากๆ ก็เลยโดนยูเอปาดหน้าสั่นไปนะคะหงายท้องร้องเอ่งส่วนอีซินดี้ที่เห็นแล้วว่ายูเอออกมาไกลขนาดนี้ก็เรียบร้อยค่ะ คือฟิกเข้าไปแบบหิวๆอ่ะแล้วความจันดานต้นไม้ชอบไดป้อมนะคะ ก็คือเข้าไปเล่นกลางป้อมเลยแบบยั่วและซินดี้มันจะต้องกลัวอะไรคะไม่กลัวค่ะบลัดแบแล้วความที่ซินดี้เล่นกับต้นไม้เนี่ยมันมากนะคะประหนึ่งว่ามี assassin สองตัวแล้วคือจะจมลงมายั่วอะไรขนาดนี้คะพี่คะขอโทษทีหนูไม่ใช่เหยื่อของพี่อีกต่อไปค่ะ bye แต่ว่าไอช็อตเมื่อกี้นะคือซินดี้อยู่กับต้นไม้ไงแต่ทีเนี้ยพี่ยีน่าเข้ามารับบนใช่ปะแล้วปล่อยเลนกลางไปเออเลนกลางก็เลยโดนแหกแบบห่อแต๋วแตกแหกสับประโยชน์แล้วอ้อยก็เริ่มบ่นแล้วบอกว่าดู map หน่อยเสียฟรีไปสามป้อมละจากนั้นซินดี้ก็โดนยูเอกดดันไม่หยุดพี่ไม่ออกค่ะถ้าออกเราจะเอาอะไรกินคะแต่ก็นั่นแหละค่ะฝั่งเราเนี่ยก็ไปพลาดท่าให้กับยูเอแบบโอ้โห คือเกิดจัดๆอะยูเอคนนี้ แต่ว่ามันถึงคราวของซินดี้นะคะ ที่จะต้องดักแล้วก็สปัดบ๊อบเมื่อซินดี้ไปดักเตะขาอ่อนยูเอได้เสร็จก็ต้องรีบถกกระโปรงมาเลนบนนะคะ เพราะว่าการ vanguard แต่ทีเนี้ยเออเรอเออใจมันอยู่ไงซินดี้ก็พยายามที่จะสู้กับมันนะคะ แต่ว่ามันแรงมากเลยอะเออไม่มีสะบัดด้วย ก็เลยต้องไปลงนรกนะคะร้องไห้แงๆมากเวอร์และเออเรอเออใจก็มีความพยายามอยากจะล้วงซินดี้มากๆนะคะ ไปค่ะไปลงนรก แล้วเดินเตะๆต่อกันแลนไปวันๆก็เข้าสู่นาทีที่ สิบห้า แล้วนะคะ Dark Slayer ฝั่งตรงข้ามก็มีความพยายามที่จะมายื้อแย่งนะคะ แต่ว่าของใครของมันนะคะ เป็นอย่างที่อิลูเมียได้กล่าวไว้นะคะว่า what's mine is mine อะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเราอยู่วันยันค่ำนะคะ แล้วตอนนี้นะฝั่งนู้นก็ล้มไปสามแล้วเห็นทีว่าจะ easy game easy life เลยหรือไม่นะคะ <laughs> เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบอิลูเมียมันเป็นนักสู้ อ่าเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจให้กับซินดี้นะคะ ใครที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ ตอนนี้ซินดี้ stream ทุกวันนะคะ เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนาะใครไม่หลับไม่นอนยังไงแวะมาหาซินดี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบา ยอ๋อลืมให้คะแนนรีวิวสกินนี้นะคะ โดยส่วนตัวรู้สึกว่าชอบ artwork มากๆ แต่ว่าเอฟเฟกต์คือมันก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้น ก็สมแล้วค่ะที่เอามาขายแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ปอง แต่ว่าซินดี้เสียไปเป็นพันเลยนะ ถือว่าเล่นเอาความสวยได้ค่ะสกินนี้ ใครอยากได้ก็อย่าลืมไปตามที่ Richman Shop นะคะ จุบุจุบุ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย